รีดผ้าเสร็จแล้วไป ล้างถ้วยล้างชามกันต่อ จิบกาแฟรอบบ่ายก่อน รีดแต่เช้า พึ่งแล้วซักไปรีดไปตากผ้าสองรอบแล้ว ตากถุงเท้ากับผ้าขาว เสื้อนักเรียนลูกชายนะ รีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตากเมื่อเช้าแล้วก็เอามารีด มันก็แห้งพอดีก็ได้รีดพอดี รีดเสร็จแล้วก็มาล้างถ้วยต่อ มาล้างถ้วยต่อเด้อจ้า มื้อวานบ่ได้ล้าง มื้อวานกินก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน บ่ได้ล้างถ้วยมื้อคืนนี่ ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวรีดผ้าเสร็จแล้วมาล้างนะ รีดผ้าเสร็จแล้ว งานบ้านที่รักจ้ะ จะถูบ้านนำได้นี่ ว่าจะถูบ้านด้วย ถ้วยชามก็หลายเด้มื้อนี้ บ่แม่นน้อยๆ เด้อ ไม่ใช่น้อยๆ นะจ๊ะ หม้อแห้งใส่ทำไม หม้อชาม ล้างเศษอาหารออกก่อน อันดับแรกก็ล้างเศษอาหารออกก่อนเนาะ ถ้ามื้อใดรีดผ้าสิเบิดมื้อจั่งซี้ล่ะ ผ้ามันหลายอะนะ ผ้าเยอะ เก็บเศษอาหารใส่ถุง อันนี้ล้าง ได้ยินเครื่องซักผ้านี่คือล้างถัง เมื่อกี้ซักถุงเท้าไปรู้สึกเครื่องซักผ้ามันบ่ค่อยสะอาดนะ ก็เลยล้างถังซักผ้า ล้างถังเครื่องซักผ้าจั่งซี้นะ <coughs> ล้างมันจะมีโปรแกรมมีปุ่ม ล้างถังซักจั่งซี้นะ เราก็สิล้างถังซัก โอเค นี่ก็สิมาล้างซิงค์ให้มันสะอาดก่อน เอาเศษอาหาร ให้หมด จะได้เอาขยะไปทิ้งพร้อมเลย ล้างซิงค์ให้มันสะอาดก่อน จั่งไปล้างถ้วยล้างชาม กว่าสิได้ล้างจาน มาล้างซิงค์ก่อน มาซักฟองน้ำให้มันสะอาด ให้มันบ่มีคราบก่อน ค่อยจั่งสิใส่น้ำยา ค่อยจั่งสิล้าง อันดับแรกคือล้างแก้วก่อน เพราะว่ามันจะได้บ่คาว ล้างอาหารจั่งซี้นะ จะได้บ่คาว ค่อยมาล้างถ้วย ล้างจาน กองเบ้อเริ่มเทิ่มเลยในกองใหญ่กองสูง ภูเขาเหล่ากา <laughs> กองเบ้อเริ่มเทิ่ม <laughs> ภูเขาเหล่ากา ล้างซิงค์ จะล้างซิงค์ จะเอามาคว่ำไว้นี่ก่อน เข้าเหล้ากา โอ้ย กอดถูถ้วยมื้อวานนี่ กินก๋วยเตี๋ยวมื้อวานนี่ มื้อก่อน ตั้งแต่วัน โอ้ วันเสาร์ก็ล้างแล้วเหรอ มื้อวานนี่เป็นวันอาทิตย์ ภูเขาเหล่ากา มันรู้สึกมันบ่สะอาด ตรงหมูจับปานใด ภูเขาละถ้วยจานหลาย อารมณ์ดีก็มีความสุข เต้นไป ขยับแข้งขยับขาไป เฮ็ดงานบ้านจั่งใดให้มีความสุข รีดผ้าก็เต้นไป เบิ่งซีรีส์ไป ฟังเพลงไป ล้างถ้วยล้างชามก็เต้นออกกำลังกายไป ขยับแข้งขยับขาไป เมื่อวานกินเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวกินกัน ลูกชายว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ มันก็บ่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือให้เมื่อวานเนาะ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เพราะว่าพ่อเพิ่นบ่มักก๋วยเตี๋ยวเรือ ลูกเพิ่นอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ลูกอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือก็ไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวต้มยำให้ลูกกิน ลูกก็บ่มักบัดนี้ ลูกก็ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เพิ่นรั้นนะ เพิ่นรั้นลูก เพิ่นอยากเอาชนะลูกเพิ่นนะ เพิ่นอยากเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวต้มยำจั่งซี้นะ ทั้งๆ ที่ลูกอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือจั่งซี้นะ เพิ่นก็รั้น เพิ่นก็อยากเอาชนะลูกเพิ่น ลูกก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือ แม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็อยากหัวจั่งใด ส่วนแม่นะ แม่ก็บ่ได้ แม่ก็ได้ว่าแต่เฮ็ดให้กิน ว่าแต่เฮ็ดให้กิน ว่าแต่อย่าให้เฮ็ดนะ เฮ็ดครั้งแรกอะก็ พอได้อยู่พอกินได้อยู่ก็แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ล่ะ ล้างถ้วยล้างจานงานบ้าน น้ำหยด อยู่ เอ๊ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วถ้วยชามเสร็จแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยบัดนี้ เฮ็ดหยังต่อฮู้บ่ <laughs> กาแฟเบิดแล้ว ล้างเลย กินเบิดแล้วก็ล้างเลย กาแฟแก้วที่สองมื้อนี้กินสองแก้วแล้ว กินมื้อละสองแก้ว ที่แรกว่าสิสั่งกาแฟเย็นมากินเลย บัดนี้โอ๊ยคิดไปคิดมาโอ๊ยอุตส่าห์แบบ ลดความอ้วนแล้วนะกินกาแฟเย็นแบบพยายามแบบ ลดให้มันได้เหอะอดให้มันได้จั่งซี้นะมันจะได้พุงยุบจั่งซี้นะ ก็เลยโอ๊ยชงกาแฟดำกินแล้วกัน เรียบร้อย กินน้ำต่อ น้ำมื้อนี้สองขวดที่สองใกล้สิเบิดแล้ว เก็บก่อนเพราะว่า หลายหลายมันก็ สิล้น มันเยอะมันก็สิล้น เรียบร้อย ลมแฮงนะ ลมแรง ลมแรง นี่ สิได้มาหั่นไก่ไว้ ผัดข้าวผัดให้ลูกชาย สันในไก่ ซื้อมาจากท็อปเมื่อวานเนี่ย สันในไก่ เอามาหั่น นั่งพักก่อนจักคราว บ่ไหวแล้ว นั่งพักก่อน